สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้อยู่กับฟอร์ด 640นะพี่น้อง มาทัน แปลงสุดท้ายพอดีครับ ท่ามกลางฝนตกนะพี่น้องฝนตกครับ ดูดิครับฝนตกใส่เมื่อคืนนี้ครับ ก็ได้เวลาจัดพอดีครับ พอดีครับมาทันแปลงสุดท้ายพอดีครับ ก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูครับ เก็บมุมก่อนครับ มาทันแปลงสุดท้ายยังดีนะพี่น้องที่มาทันครับ ถ้ามาช้ากว่านี้น่าจะไม่ทันนะครับ ฝนตกครับ หลังจากโอ้เสียมืดก็หยุดงานไปหลายวันนะพี่น้อง เพราะว่าเสียมืดก็ไปตัดยูคาครับ ไปตัดยูคาประมาณ30ไร่นี่แหละพี่น้อง ก็วันนี้ก็ หยุดงานครับ ก็เลยมาไถนาครับฝนตกมาใส่เมื่อคืนนี้ครับ ฝนก็ตกนะครับแต่ไม่ค่อยแรงครับ เพราะว่าฝนก็ทิ้งช่วงมาโอ้เป็นเดือนแล้วนะพี่น้องเป็นเดือนแล้วครับ1 เดือนน่าจะได้แล้วมั้งครับ ไปท่ามกลางลมๆนะพี่น้อง ใบมีดด้านหน้าก็ถอดออกนะครับ กับคานด้านล่างครับ เพราะว่าตั้งแต่ วันที่ไปใส่ลงดิปเปอร์ปุ๋ยอ้อยแล้วครับ ตั้งแต่นู่นแล้วครับยังไม่ทันได้ใส่คานด้านล่างเลยครับ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะพี่น้อง ฝนก็ตกนะครับเดี๋ยวนี้ดูดิครับฟ้าครับ ฝนก็ตกครับ แถวเขตนี้น่าจะเป็นแปลงสุดท้ายแล้วล่ะพี่น้อง น่าจะเป็นแปลงสุดท้ายครับ เพราะว่าก็แถวอื่นก็หมดแล้วนะครับไถหว่านข้าวหมดแล้วนะครับ แปลงนี้น่าจะเป็นแปลงสุดท้ายครับ แถวเขตนี้นะครับ เป็น แปลงสุดท้ายของ เสียมืดเองนะครับ นาตัวเองก็ไถไปเลยครับ นี่นะครับรถไถก็ได้ทำของตัวเองเป็นขั้นตอนสุดท้ายแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่ามีรถไถจะได้ทำของตัวเองก่อนเพื่อนนะครับ ได้ทำเป็นแปลงสุดท้ายครับ นี่แหละพี่น้องถอยเก็บเอาเลย ไถบนไม่ได้นะครับมันช้าครับ ต้องถอยปักถอยปักแบบนี้แหละพี่น้อง โอ้ฝนก็ตกใส่นะเมื่อคืนนี่ ขนาดผมเดินนี่ยังเดินแทบไม่ได้เลยนะครับ ถือว่ารถนี่เขา ออกแบบมาใช้ในงานหล่มได้ดีนะครับ เพราะว่าคนนี่เดินนี่ยังเดินยากเลยครับ วันนี้ก็ถ่ายประมาณสัก บ่าย 2นะพี่น้อง บ่าย 2วันนี้น่าจะวันที่9แล้วครับเพราะว่าผมถ่ายวันนี้ผมก็ลงวันนี้ครับ เพราะว่าผมก็ ไปเรียกตั้งมาพอดีครับวันที่9วันนี้พอดีครับผมก็เลยมาถ่ายคลิปครับ ก็เลยมาทันแปลงสุดท้ายนะครับ ถ้ามาตั้งแต่ตอนเช้านู่นแล้วครับน่าจะได้ดูฟอร์ด 640เราลงน้ำอยู่นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ค่อยมีน้ำครับ แต่ว่าก็จะออกเหนียวๆนะพี่น้อง เหนียวๆนะครับไถยากอยู่ครับ โอ้ดินเหนียวๆนะพี่น้อง ดูที่ ดอกยางเลยครับ เหนียวติด ล้อหมดแล้วนะครับ มาเก็บภาพบรรยากาศ ทันแปลงสุดท้ายก็ดูแบบยาวๆไปเลยนะครับ สี่ไร่เสียมืดก็ไถแค่ โอ้ตั้งแต่โทรบอกผมก็ได้ประมาณสัก2 ชั่วโมงครับน่าจะจบแล้วครับนี่ครับ2 ชั่วโมงครับจบเลยครับ4 ไร่ครับ เกือบ5 ไร่ครับ ถอยเก็บอย่างเดียวครับ โอ้ดินเหนียวๆนะครับ ไถแทบจะไม่ได้เลยครับดินเหนียวครับ นี่แหละครับ มีรถไถไม่ใช่ว่าจะได้ทำของตัวเองเสมอไปนะครับ ตอนที่มีรถเป็นของตัวเองครับคิดว่าจะมาไถของตัวเองก่อนเพื่อนไม่ใช่นะครับ มัวแต่รับจ้างอยู่ครับ ส่วนใหญ่ครับจะเป็นแบบนั้นครับเจ้าของรถไถจะรู้กันเลยครับ ส่วนใหญ่ออกรถไถมาจะไม่ค่อยได้ไถของตัวเองหรอกครับ รับจ้างอย่างเดียวครับ เป็นแปลง อ้อยเก่านะครับไถทิ้งครับ ไถทิ้งเพื่อไว้ทำนานะพี่น้อง บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับก็จะไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่แล้วครับ โอ้แรงนะพี่น้อง แรงดีจริงๆครับ แรงจริงๆครับฟอร์ดเสี่ยมืดคันนี้ครับ เครื่อง4สูบก็พอใช้นะครับบ้านเราไม่ต้องถึง6สูบก็ได้ครับ4สูบก็สบายแล้วครับ นี่แหละครับเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูครับ ก็ย้อนแสงนิดหน่อยนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ นี่นะพี่น้อง เก็บหัวงานแล้วครับ นี่นะครับ โอ้1,700ของเสี่ยมืดไม่ใช่ธรรมดานะพี่น้อง พานตัวนี้ก็ซื้อมาในราคา ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ 32,000นะครับ พานตัวนี้ครับ ถือว่าเข้าดีนะพี่น้อง เป็นผานที่ใช้ดีนะพี่น้อง เป็นผานยี่ห้อดังเลยนะผานตัวนี้ครับ ท่ามกลาง แดดร้อนๆครับ ที่ผ่านมาก็ฝนตกใส่อยู่นะครับแต่ว่า ถามว่ามีแดดไหมตอนนี้ก็มีครับแต่ว่าก็มีฝนด้วยครับ นี่ครับ ผมว่าจะมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดู รถใหญ่ๆลงนาหลมๆครับไม่ทันครับ แต่ว่าก็ทันแบบดินเหนียวๆครับไถแบบยากๆครับ นี่แหละครับฟอร์ดเสี่ยมืดครับหลังจากจอดไว้โอ้ หลายวันแล้วนะพี่น้อง หลังจากไป ลงนิปเปอร์ปุ๋ยอ้อยแล้วครับหลายวันแล้วครับ วันนี้ก็จัดต่อนะครับ นี่แหละพี่น้องรถขนาด90แรงม้าครับ4สูบนะครับ4สูบไม่มีเทอร์โบครับรุ่นนี้ ถามว่าเสี่ยมืดจะติดเทอร์โบไหมถามดูแล้วครับไม่ติดนะครับเพราะว่าคันนี้ก็ เสี่ยมืดว่ามันแรงดีแล้วครับไม่ต้องพึ่งเทอร์โบก็ได้ครับ เพราะว่ารถเดิมๆก็แรงดีครับฟอร์ด รุ่นนี้นะครับ ตามที่ถามผู้ใช้งานจริงนะครับ แรงดีแล้วครับไม่ต้องติดเทอร์โบก็ได้ครับ โอ้สุดเลยครับ ใหญ่ด้วยนะพี่น้อง สูสีกับ M9808 แล้วครับตัวใหม่นู่นแล้วครับ ความใหญ่นะครับแต่ว่าน้ำหนักตัวนี้น่าจะเยอะกว่าอยู่นะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็รวมอุปกรณ์หน้าหลังเสียมืดก็ชั่งดูแล้วครับ4 ตัน 6นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ